บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะส่วนของแอมนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 147 นะคะเราถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันพุธที่ 9 สิงหาคมนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นั่นคือวันพฤหัสที่ 10 สิงหาคมนั่นเองนะคะสำหรับโปรใน EP ที่ 147 นะคะแอมยังคงจัดเป็นไม้ชุดนะคะมาให้ลูกค้าได้เลือกชมอีกเช่นเดิมนะคะใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมดนะคะ 5 ต้นจัดให้ในราคาที่ 300 บาทนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางค่ะแล้วก็นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 นะคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเป็นครั้งแรกนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวนบ้านนะ บอนสีไว้นะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดไม้สวยๆโปรดีๆที่เรานำมาแบ่งปันในทุกๆวันนะคะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆทั้ง 7 ชุดใน EP ที่ 147 นี้กันเลยจ้า เริ่มกันที่ชุดที่1นะคะแอมจัดอะไรให้บ้างขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะมีชื่อว่าเมืองเพชรนะคะและต้นนี้นะคะมีชื่อว่าแสงประพัดสอนนะคะชื่อดีเลยนะแล้วก็โทนสีสวยด้วยนะคะและอีกหนึ่งรายการที่แอมจัดให้นะคะศิลาหุ้มทองค่ะส่วนรายการนี้นะคะเป็นบอนกาบด่างเปรอะเนาะมีชื่อว่าพรหมณีนะคะให้ดูลวดลายนะกันกัดสีน้องมาสวยมากๆค่ะส่วนรายการไม้ด่างนะคะแอมจัดให้นะคะสุดรักค่ะฝากไม้สวยๆนะคะทั้ง5รายการในชุดที่1ด้วยนะคะ กันที่ชุดที่2นะคะขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าโพแก้วนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะเดี๋ยวแอมจะนำรูปตัวอย่างตอนโตขึ้นให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะส่วนรายการนี้นะคะมีชื่อว่ามาแก้วนะคะแอมแนะนำแบบนี้นะคะ ลองนำนะคะ2ต้นนี้นะคะไปจับรวมกันนะคะเป็นบอนกอฟอร์มกอนะคะแฟนตาซีนะ2โทน2สีสวยมากๆค่ะลองทำกันดูนะคะแล้วก็ไม้ด่างที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะคะมีความด่างขาวนะคะแล้วก็ด่างแดงด้วยนะคะนี่เลยสวยมากๆค่ะต้นนี้นะด่างเทพนะคะโตไปสวยมากๆค่ะแอมรับรองเลยนะต้นนี้นะคะอยากจะแบ่งปันกันให้สะสมต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรไพฑูรย์นะคะโทนสีสวยใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะและต้นนี้นะคะฟอร์มใบดกเช่นกันนะคะมีชื่อว่าพรพระร่วงนะคะดูสิคะต้นแค่นี้เองเดี๋ยวแอมนับใบให้ดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหฟอร์มใบตั้ง9ใบแน่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะไม้สวยๆในชุดที่2ค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่3นะคะต้นแรกที่แอมจะแนะนำนะคะต้นนี้เลยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะมีชื่อว่าสุริยะทรงกรดค่ะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเทพบุตรนะคะโทนสีสวยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะนะคะโตไปสวยเช่นกันนะคะแล้วก็ใบกลมโทนแดงๆนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเมืองใหม่นะคะฟอร์มโตแข็งแรงแล้วนะความสูงจะอยู่ประมาณ 10-11 เซนนะคะและไม้ด่างที่แอมจัดให้ในชุดนี้นะคะมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีนะคะโทนสีนี้นะคะโตไปคือสวยมากๆเขาจะออก มีความด่างขาวด่างชมพูแล้วก็ด่างเหลืองด้วยนะคะสวยมากค่ะนี่นะคะต้นนี้บอกเลยนะยิ่งโตแล้วก็แตกหน่อเก่งมากๆค่ะ แอมฝากหน้าไม้นะคะทั้ง5รายการในชุดที่3นี้ไว้ด้วยนะคะสวยน่าสะสมเช่นกันค่ะต่อกันที่รายการชุดที่4นะคะเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะมีชื่อว่าสาวคลองหลวงนะคะโทนสีสวยนะคะใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะและรายการนี้นะคะจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะมีชื่อว่าหนุมานคลองเมืองค่ะส่วนต้นนี้นะคะจะมีความกัดสีชมพูนะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะฟอร์มสวยนะคะแล้วก็แตกกอเก่งด้วยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวนะคะเดี๋ยวรออีกสักนิดนะคะดาวนะคะเม็ดสีแดงๆเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเต็มใบนะและที่สำคัญนะคะต้นนี้แตกหน่อมาแล้วนะ1หน่อนะคะลูกค้าเลี้ยงไปสักพักก็จะได้กอสวยเลยนะแล้วก็ไม้ป้ายที่แอมจัดให้ในวันนี้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าล้านช้างนะคะแต่จะมีตำหนิรูปใบนิดนึงนะคะเขาเป็นตำหนิจากธรรมชาตินะคะไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะเจ้าล้านช้างนะคะเป็นไม้ป้ายที่ทำยากนะคะบอกเลยนะน่าเก็บมากๆค่ะฝากหน้าไม้สวยๆนะคะในชุดที่4นี้ไว้ด้วยจ้าต่อกันที่รายการชุดที่5นะคะหน้าไม้ทั้ง5ต้นนี้แอมจัดอะไรให้บ้างขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะน้องมีชื่อว่าพัทยานะคะทรงใบกลมนะคะรูปใบทรงถ้วยนะคะสวยมากนะคะออกโทนสีหวานๆนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะแอมจัดตับวันไปให้ด้วยนะคะมีชื่อว่าวันพฤหัสนะคะโทนสีเขาสวยมากนะคะอยากจะให้เก็บจริงๆค่ะต้นนี้นะโทนสีสวยค่ะและรายการนี้นะคะมีชื่อว่า เศรษฐีสุพรรณนะคะกัดสีชมพูนะคะฟอร์มสวยมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะสีเข้มๆอยู่ทางนี้นะคะมีชื่อว่าสามวังนะคะต้นนี้นะคะยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะโทนสีเด่นมากๆค่ะมากันต่อที่รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบป้ายนะคะมีชื่อว่าเทพคีรีนะคะติดป้ายนะคะให้ดูใบใหม่มานะคะป้ายสวยเลยนะท่านใดที่ชอบสะสมนะคะบอนกาบนะต้นนี้นะคะทรงใบดีมากๆค่ะฝากหน้าไม้ทั้ง5รายการในชุดที่5ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่6นะคะหน้าไม้ทั้ง5ต้นในชุดนี้แอมจัดอะไรให้บ้างเริ่มกันที่ต้นแรกค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะกำลังไล่กัดสีมาสวยเลยนะคะความสูงของน้องนะคะจะอยู่ประมาณ10ถึง12 เซนนะคะต้นสูงแล้วนะลูกค้ารับไปนะคะสามารถย้ายขึ้นกระถาง5นิ้วครึ่งได้เลยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าปราสาททองนะคะโทนสีมาสวยเลยนะคะความสูงนะคะจะอยู่ประมาณ8-10 เซนนะคะกัดสีดีมากๆค่ะ แล้วก็รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะ มีชื่อว่าพรหมณีนะคะ เป็นไม้กาบลักษณะทรงด่างเปรอะนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ไม้เก่าที่แอมจัดให้นะคะ มีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะกำลังกัดสีมาสวยแล้วนะคะ โตไปนะเขาจะ พื้นสีแดงนี้นะคะ เขาจะกระจายเต็มใบนะคะ ตัดด้วยกระดูกเขียวแล้วก็ขอบใบเขียวนะคะ โตไปสวยมากๆค่ะ แล้วก็รายการนี้นะคะเป็นต้นสุดท้ายนะคะในชุดที่6เนาะแอมจัดพระนางมณีวาสนาไปให้1รายการนะคะ ต้นนี้บอกเลยนะป้ายสวยมากๆค่ะ ฝากหน้าไม้นะคะ ทั้ง5รายการในชุดที่6นี้ไว้ด้วยจ้าต่อกันที่รายการชุดที่7นะคะ ต้นแรกที่แอมจะแนะนำนะคะ สายดำสาย dark นะคะ งานโชว์เม็ดนะ ต้นนี้มีชื่อว่าสีเทพารักษ์นะคะ โทนสีกัดมาสวยตั้งแต่เล็กเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้แผงนะคะ มีชื่อว่าเท้ารำไพแผลงแดงนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยเช่นกันนะคะ จะออกโทนสีแดงๆนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้กัดสีนะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่หินนะคะ โตไปกัดสีชมพูนะคะ แล้วก็ถ้าหัวเขาแข็งแรงนะคะ อายุหัวมากพอนะคะ ใบเขาจะร่วมรัดกอดกันแบบนี้นะคะ โตไปสวยมากๆนะคะ นึกถึงภาพเนาะถ้าเราเลี้ยงแบบแตกกอนะคะ แล้วกัดสีชมพูนะคะ ใบเขากอดกันแบบนี้นะคะ สมชื่อนะคะคำว่าหลวงปู่หินเลยค่ะต้นนี้นะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ลักษณะออกเปรอะๆนะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมเป็นไม้ที่แข็งแรงมากๆค่ะ แล้วก็นะคะรายการสุดท้ายนะคะ สีโดดเด่นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นมีชื่อว่าทศกัณฐ์หน้าทองนะคะ แอมจัดไปให้ด้วยนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆในชุดที่ 7 นี้ไว้ด้วยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 147 ค่ะ ใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 5 ต้นนะคะ จัดให้ในราคาที่ 300 บาทส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ เราจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันพฤหัสที่ 10 สิงหาคมนะคะ เราจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 ค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะคะเหมือนเดิมค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ เป็นมือใหม่นะคะ ที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงบอนสีนะคะ แต่ไม่มีความมั่นใจว่าจะใช้ดินอะไรนะคะ ในการปลูกบอนสีนะคะ ทางสวนเรานะคะ มีดินผสมใบก้ามปูบดหยาบให้พร้อมใช้งานมาแบ่งขายด้วยนะคะ เราทำมา 3 ไซส์ด้วยกันนะคะ ไซส์ที่ 1 นะคะ 2.5 กิโลกรัม 100 บาทรวมส่ง EMS ค่ะ และไซส์ที่ 2 นะคะ 4.5 กิโลกรัม 180 บาทรวมส่ง EMS ค่ะ และไซส์ที่ 3 นะคะ 9.5 กิโลกรัม 380 บาทรวมส่ง EMS ค่ะ ดินที่เรานำมาขายให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นดินที่เราใช้ปลูกบอนสีภายในโรงเรือนของแอมนี่แหละค่ะ เป็นดินนะคะ ผสมใบก้ามปูนะคะบดหยาบให้พร้อมใช้งานนะคะ ดินที่เราใช้ทุกวันนี้นะคะ เป็นดินหมักธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีดินมีสูตรผสมในการปรุงดินนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ ใช้ตามความถนัดแล้วก็สูตรดินของลูกค้านะคะ แต่ทางสวนเรานะคะจะไม่ได้หมักนะใช้แบบธรรมชาตินะคะบดหยาบแล้วค่ะนำมาปลูกบอนสีได้เลยนะคะ บอนสีสวยๆที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ ส่วนมากแอมจะใช้เป็น ใบก้ามปูกับดินนะคะ ไม่ได้บดเลยนะได้มายังไงก็ใช้ไปแบบนั้นเลยนะคะ เพราะว่าอะไร บอนสีที่อยู่ด้านหลังนี้ค่ะเขาสร้างหัวแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้ดินอะไรปลูกอะค่ะ เน้นใบนะคะ เน้นใบ3ส่วนดิน1ส่วนนะคะทำให้ ดินโปร่งนะคะ รากเขาเดินสะดวกนะคะ ยังไงบอนสีก็งามแน่นอนค่ะสำหรับช่วงท้ายคลิปนะคะ แอมต้องขอตัวลานะคะ ไปก่อนเนาะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมการแบ่งปันบอนสีทางสวนเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลูกค้าจะได้ไม่พลาดไม้สวยๆจากทางสวนเราที่นำมาแบ่งปันในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ